วันนี้เวลา 19:32 น.ภายหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณสะพานดำรงสถิตถนนเจริญกรุงทรงเปิดซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติวชิรสถิต 72 พรรษาและซุ้มประตูวชิรธรรมรงค์ 72 พรรษาเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 แล้ว ได้ทรงพระดำเนินตามเส้นทางถนนเจริญกรุงไปยังซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติวชิรธรรมรงค์ 72 พรรษาที่ 5 แยกหมอมีเขตสัมพันธวงศ์ โดยถนนเจริญกรุงสายนี้มีความสำคัญทางการค้าและมีความรุ่งเรืองมาแต่อดีตและยังเป็นที่อยู่ของชุมชนชาวจีนชุมชนชาวตะวันตกและชุมชนชาวมุสลิมรวมถึงชาวไทยเชื้อสายจีนตลอดเส้นทางสองฝั่งถนนเจริญกรุงมีพสกนิกรและนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่นเพื่อร่วมชื่นชมพระบารมีแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความศรัทธาที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแย้มพระสวนและโบกพระหัตถ์ให้แก่ประชาชนตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านยังความปลื้มปิติแก่พสกนิกรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นล้นพ้น ในการนี้นายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยพร้อมภริยาและนายณรงค์ศักดิ์พุทธพรมงคลประธานหอการค้าไทยจีนพร้อมคณะกรรมการนายชิมชินวิริยกุลนายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยนายกิติอิทธิภากรประธานสหสมาคมตระกูลแซ่แห่งประเทศไทยสมาคมจีน9ภาษาและองค์กรชาวไทยเชื้อสายจีนทั่วประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จโดยมีนักร้องเยาวชนร่วมกันขับร้องเพลงบ้านเกิดเมืองนอน สำหรับซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติวชิรธรรมรงค์ 72 พรรษาด้านหลังมีข้อความภาษาจีนว่าจั่วโหยหยงเอี้ยนหมายถึงพสกนิกรร่มเย็นเป็นสุขชั่วนิรันดร์และเป็นเอกลักษณ์แห่งการจารึกความเทิดทูนของพสกนิกรที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสะท้อนถึงพระราชจริยวัตรแห่งความกตัญญูกตเวทีอันเป็นคุณธรรมสำคัญทรงเป็นศูนย์รวมแห่งพลังความยิ่งใหญ่และความอ่อนน้อมต่อผู้มีพระคุณทรงกตัญญูต่อสมเด็จพระบรมราชบุพการี ระหว่างเส้นทางที่ทรงพระดำเนินมีคณะกรรมการหอการค้าไทยจีนสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยและสมาคมจีน9ภาษาสหสมาคมตระกูลแซ่แห่งประเทศไทยและองค์กรชาวไทยเชื้อสายจีนทั้งประเทศมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาอารยประเทศและทรงตั้งพระราชฤทัยมั่นในการดูแลทุกสุขของราษฎรทุกเชื้อชาติทุกศาสนาให้มีความเป็นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข เวลา 17:14 นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่อธิบดีผู้พิพากษาภาค 5 แม่ทัพภาคที่ 3 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ผู้บังคับการและรองผู้บังคับการกองบิน 41 พร้อมข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ ก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจโดยมีประชาชนชาวเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเพื่อชื่นชมพระบารมีด้วยความจงรักภักดี โดยระหว่างเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินผ่านมีสตรีชาวเหนือ 900 คนแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองพร้อมใจกันฟ้อนเทียนและฟ้อนเล็บที่มีความอ่อนช้อยและงดงามเป็นวัฒนธรรมและประเพณีโบราณของชาวล้านนาเพื่อถวายพระเกียรติ
เวลา 17:52 นาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในพิธีบายศรีทูลพระขวัญเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับมูลนิธินวราชดำริอนุรักษ์ฝ่ายเหนือเจ้านายฝ่ายเหนือและพสกนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันจัดขึ้นตามประเพณีวัฒนธรรมของชาวล้านนาด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความจงรักภักดีในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์จากนั้นเสด็จเข้าพระพลาพิธีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศตรีเจ้าวัฒนันท์ ณ ลำพูนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าแสงตะวันณเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตามคติของชาวล้านนาเชื่อว่าในร่างกายของมนุษย์ประกอบขึ้นจากธาตุทั้งสี่และมีขวัญ32ขวัญโดยขวัญเป็นเหมือนสิ่งที่คอยกำหนดชีวิตจิตใจและความเป็นอยู่ หากขวัญอยู่ในร่างกายครบถ้วนก็จะมีสุขภาพแข็งแรงจิตใจแจ่มใส แต่ถ้าขวัญอ่อนหรือขวัญหายก็จะเจ็บป่วย การสู่ขวัญจึงเป็นพิธีกรรมที่สำคัญของชาวล้านนา เพื่อเรียกขวัญให้กลับคืนสู่ร่างกาย หรือเสริมสร้างขวัญให้แข็งแรงและเป็นสิริมงคล ซึ่งจะทำเมื่อเจ็บป่วย เดินทางกลับจากแดนไกล หรือวาระอันเป็นมงคลต่างๆ เช่นวันเกิดและวันแต่งงาน ในการนี้ทอดพระเนตรริ้วขบวนฟ้อนเชิญบายศรีทูลพระขวัญพร้อมเครื่องราชสักการะและพุ่มดอกไม้ของเจ้านายฝ่ายเหนือประกอบด้วยกังสดาลวงกลองชุมขบวนตุงช่อ10คู่ฟ้อนเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายชาย5คู่นำหน้าพานพระขวัญและบายศรีต้นแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฟ้อนเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายหญิง8คู่นำหน้าพานพระขวัญและบายศรีต้นแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขบวนหัวหมูเครื่องคาวเครื่องหวานขบวนเครื่องสักการะล้านนา5คู่ขบวนผ่านพุ่มดอกไม้5สกุลได้แก่สกุลณเชียงใหม่ณลำพูนณลำปางณน่านและณเชียงตุงจากคติความเชื่อเรื่องการสู่ขวัญพระราชชายาเจ้าดารารัศมีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้จัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญขึ้นถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีครั้งเสด็จเลียบมณฑลพายัพเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2469 ณ พระพลาหน้าศาลากลางมณฑลพายัพหรือบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ในปัจจุบันต่อมาเจ้านายฝ่ายเหนือได้ร่วมกันจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญขึ้นตามแบบแผนที่พระราชชายาเจ้าดารารัศมีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกำหนดไว้เพื่อถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2501 ณ พระพลาโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้านายฝ่ายเหนือได้จัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญถวายอีกหลายครั้ง นอกจากนี้เจ้านายฝ่ายเหนือยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้จัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญถวายสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระบรมวงศ์รวมทั้งพระราชอาคันตุกะอีกหลายวาระเมื่อผู้เชิญบายศรีทูลพระขวัญพร้อมเครื่องราชสักการะและพุ่มดอกไม้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายณโต๊ะบริเวณมุขพระพลาพิธีแล้วเจ้าศรีรัตน์ณลำปางร่ายนำคำทูลพระขวัญเป็นทำนองของเจ้านายฝ่ายเหนือที่เคยปฏิบัติถวายมาในแต่อดีตนายสนั่นธรรมทิสำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมและล้านนาสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขับลำนำทูลเชิญพระขวัญเจ้าวงศักดิ์ณเชียงใหม่ประมุขสายสกุลณเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทผูกข้อพระหัตถ์ขวาและซ้ายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือเจ้าหลวงเชียงใหม่เจ้าวรเทวีณลำพูนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทผูกข้อพระหัตถ์ขวาและซ้ายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือเจ้าหลวงลำพูนเจ้าทวัชวงศ์ณเชียงใหม่และเจ้าประภารัตน์ณลำพูนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงชุดเฉลิมรัฐทศมราชาบรมราชจักรีวงศ์เป็นการแสดงแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์โดยเด็กและเยาวชน 155 คนแบ่งเป็น 4 องค์ได้แก่องค์ที่ 1 ปฐมพงษ์วงศ์พิงคนครองค์ที่ 2 สารสัมพันธไมตรีทิพย์จักรจักรีวงศ์องค์ที่ 3 สายใยรักสองแผ่นดินองค์ที่ 4 ร่มฟ้าบารมีทศมราชาบรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีที่มีมาแต่โบราณโดยพิธีบายศรีทูลพระขวัญเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เป็นการจัดขึ้นครั้งแรกในรัชกาลเพื่อความเป็นสิริมงคลและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดต่างๆในภาคเหนือ ซึ่งที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ภาคเหนือมาโดยตลอด จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร
พณท่านนางแซม มอสติน ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียกรุงแคนเบอร์ราในโอกาสวันออสเตรเลียข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวออสเตรเลียมีความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองประชาชนชาวไทยมีความยินดีที่การมาเยือนประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วของพลเอกเดวิดเฮอร์รี่ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียท่านก่อนนั้นได้ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งและข้าพเจ้าเองก็รู้สึกยินดีอย่างมากเช่นกันที่มีโอกาสต้อนรับมิตรเก่าแก่ตั้งแต่เป็นเพื่อนร่วมชั้นที่วิทยาลัยการทหารดันทรูนซึ่งการเยือนในระดับสูงเช่นนี้ย่อมมีส่วนสำคัญในการกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ใกล้ชิดยั่งยืนระหว่างไทยกับออสเตรเลียตลอดหลายปีที่ผ่านมาความเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศของเราได้เจริญงอกงามอันเป็นผลจากการแลกเปลี่ยนในระดับประชาชนกอบกับความร่วมมือในหลากหลายด้านนอกจากนี้ยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศของเราทั้งสองได้ช่วยผลักดันความร่วมมือให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในหลายๆด้านที่สำคัญโดยเฉพาะการลงทุนการเกษตรการท่องเที่ยวและการศึกษาข้าพเจ้าจึงเชื่อมั่นว่าเราจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในการแสวงหาโอกาสเพิ่มมากขึ้นเพื่อกระชับมิตรภาพและความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกันสืบต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา 17:16 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดมกุฏกษัตริยาราม ในการพระราชทานเพลิงศพนายบุญฉลองภักดีวิจิตรซึ่งถึงแก่กรรมด้วยภาวะปอดติดเชื้อเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2567 สิริอายุ 93 ปีนายบุญฉลองภักดีวิจิตรเกิดเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2474 เป็นบุตรของนายพุทธและนางลิ้นจี่ภักดีวิจิตรสำเร็จการศึกษาเตรียมอุดมศึกษาที่โรงเรียนอำนวยศิลป์และได้เข้าสู่วงการภาพยนตร์โดยได้แรงบันดาลใจจากบิดาซึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์และคุณอาเป็นผู้ถ่ายภาพและกำกับการแสดง เริ่มเข้าสู่วงการด้วยการเป็นช่างภาพถ่ายภาพยนตร์เรื่องแรกคือแสนแสบบทประพันธ์ของไม้เมืองเดิมจากนั้นได้ศึกษาขบวนการทำภาพยนตร์และเทคนิคต่างๆด้วยตนเองเพื่อพัฒนาการถ่ายทำภาพยนตร์จนประสบความสำเร็จสูงสุดได้รับรางวัลตุ๊กตาทองพระราชทานพระสุรสวดี2ปีซ้อนในฐานะช่างถ่ายภาพยอดเยี่ยม จากประสบการณ์ที่ถ่ายทำภาพยนตร์จึงเปลี่ยนมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์และผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นที่จะนำภาพยนตร์ไทยไปสู่นานาชาติทำให้เกิดภาพยนตร์เรื่องทองประสบความสำเร็จและเป็นที่รู้จัก ต่อมาได้ผันตัวเองมาบุกเบิกละครแนวบู๊ทางโทรทัศน์มีผลงานที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาถึงปัจจุบัน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาวงการภาพยนตร์และละครเป็นบุคคลต้นแบบที่ขยันอดทนใฝ่รู้และได้สร้างบุคลากรที่มีคุณภาพแก่วงการภาพยนตร์และละครเป็นจำนวนมากในปี 2556 ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงผู้กำกับผู้สร้างภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ เวลา 17:35 น.เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายสันทัศน์ตันทนันณเมนวัตรีทศเทพนายสันทัศน์ตันทนันเกิดเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2478 สำเร็จการศึกษาคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและระหว่างที่ศึกษาอยู่ได้ร่วมกับเพื่อนนิสิตตั้งวงดนตรีใช้ชื่อว่าวงบิ๊กแบนด์สจม.สโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปัจจุบันคือวงดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือ CU Band รับหน้าที่เป็นหัวหน้าวงคนที่ 3ได้รับโอกาสเข้าไปแสดงทางสถานีวิทยุอส.พระราชวังดุสิตตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อการบันทึกเสียงเสร็จสิ้นได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทมีรับสั่งชักชวนให้อยู่ร่วมบรรเลงดนตรีหลังจากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงดนตรีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและอีกหลายมหาวิทยาลัยจนถึงปี 2516 มหาวิทยาลัยจึงได้ร่วมกันจัดงานวันที่ระลึกวันทรงดนตรีในวันที่ 20 กันยายนของทุกปีเพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดล นายสันทัศน์เข้าทำงานเป็นอาจารย์โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทั้งได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้าร่วมเป็นสมาชิกวงดนตรีอสวันศุกร์ในตำแหน่งทรอมโบนทั้งยังเป็นที่ปรึกษาการบรรเลงวงดนตรีบิ๊กแบนด์สนับสนุนการก่อตั้งวงดนตรีชนิดนี้ให้แพร่หลายอาทิวงดนตรีเดอะยามาฮ่าซาวซึ่งพัฒนามาเป็นวงดนตรีเฉลิมราชและให้คำแนะนำในการจัดแสดงดนตรีเรียบเรียงเสียงประสานบรรเลงดนตรีเพื่อประโยชน์ในด้านต่างๆรวมถึงอนุรักษ์และเผยแพร่บทเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 9 ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับรองศาสตราจารย์มัลลิกาตันทนันมีบุตรธิดา2คนนายสันทัศน์ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2568 สิริอายุได้ 90 ปี
วันที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2568 เวลา 19 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย 6 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณภัตตาคารชวัสไรเทอร์ โรงแรมที่ประทับ เวียยาเรสไซเทิลเคมปินสกี้มิวนิกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี พระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่คุณหญิงบาบาร่าลีเพิลอดีตกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ณนครมิวนิกเนื่องในโอกาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างวันที่ 27 มกราคม 2568 โดยทรงลงพระนามและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีหรือ DKFC เป็นครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นการขยายความร่วมมือต่อไปอีก 5 ปีทางด้านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และข้อมูลการศึกษาวิจัย วิชาการ และพัฒนาการศึกษาในหลักสูตรต่างๆ การแลกเปลี่ยนคณาจารย์และนักศึกษา การส่งนักศึกษาเข้าศึกษาในระดับปริญญาและบัณฑิตศึกษา เพื่อพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเป็นเลิศมีความรู้และทักษะด้านวิจัย นวัตกรรม ถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ทันสมัยทางด้านโรคมะเร็ง ควบคู่กับศาสตร์อื่นๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบวิชาชีพแพทย์ ที่สามารถนำไปประยุกต์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างทั่วถึง ทั้งยังพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความสำคัญ และตอบสนองต่อความต้องการของประเทศชาติ และภูมิภาคอย่างยั่งยืน พร้อมกันนี้ทรงฟังการบรรยายทางวิชาการและผลงานวิจัยของคณาจารย์ของศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเกี่ยวกับการศึกษาวิจัยมะเร็งในเด็กและการดำเนินงานด้านชีวสารสนเทศประยุกต์ร่วมกับบุคลากรของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นนักเรียนทุนพระราชทานที่จบการศึกษาระดับปริญญาเอกที่ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทั้งนี้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และการขยายความร่วมมือด้านการวิจัย การศึกษาและการแลกเปลี่ยนนักศึกษาบุคลากรระหว่างทั้งสองสถาบัน ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2507 เป็นศูนย์วิจัยทางชีวการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเน้นการพัฒนาผลงานวิจัยใหม่ๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในด้านการวินิจฉัยอาการและรักษาโรคมะเร็งโดยการค้นหาเพื่อทำความเข้าใจกับกลไกพื้นฐานของโรครวมทั้งค้นหาสาเหตุของโรคมะเร็งและชี้ให้เห็นถึงปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรค และด้วยพระปณิธานมุ่งมั่นของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาที่ได้รับมาตรฐานระดับสากลทำหน้าที่สร้างบุคลากรทางการแพทย์การพยาบาลและนักวิทยาศาสตร์ในสาขาที่ขาดแคลนให้กับประเทศไทยตลอดจนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันนี้เวลา 18:55 นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงแรม The Athenee Hotel Bangkok A Luxury Collection Hotel ในการพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรนักบริหารระดับสูงด้านการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมและการลงทุนวทอ.รุ่นที่ 6 7 8 และ 9 จำนวน 278 คนสถาบันวิทยาการธุรกิจและอุตสาหกรรมภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิเพื่อการพัฒนาการประกอบธุรกิจและอุตสาหกรรมจัดอบรมหลักสูตรนี้ขึ้นเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศทุกด้านและสร้างเครือข่ายบุคลากรด้านการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมและการลงทุนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนโดยจัดอบรมหลักสูตรนี้มาแล้วรวม 9 รุ่นมีการฝึกอบรมการไปศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศเชิญวิทยากรที่มีประสบการณ์และมีชื่อเสียงในด้านต่างๆมาบรรยายและถ่ายทอดประสบการณ์ในหัวข้อที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจการลงทุนธุรกิจอุตสาหกรรมการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างผู้เข้าอบรมและวิทยากรรวมทั้งการระดมสมองของผู้เข้าอบรมเพื่อหายุทธศาสตร์และแนวทางการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนพร้อมนำเสนอไปยังหน่วยงานทางภาครัฐและภาคเอกชนโดยผู้เข้าอบรมมาจากผู้บริหารทางภาครัฐและภาคเอกชน